โรงเรียนชะอวดมีเนื้อที่ทั้งหมด 38 ไร่ 12 ตารางวา ก่อตั้งขึ้นวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2499 มีคณะผู้ก่อตั้งประกอบด้วย นายชัยรัตน์ จุลโมก นายอำเภอชะอวด นายฟื้นมาทอง ศึกษาธิการอำเภอชะอวด และนายสุพจน์เพชรขำ ครูใหญ่โรงเรียนบ้านชะอวด ใช้ชื่อว่า โรงเรียนมัธยมสามัญชะอวด ในวงเล็บ นส17ต่อมาในปีการศึกษา 2520 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนชะอวด มีนายสุพจน์เพชรขำ ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ ปีการศึกษา 2553 ได้โอนมาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 12 โรงเรียนชะอวด ตั้งอยู่เลขที่ 888 ถนนรถไฟสาย 3 หมู่ที่ 9 ตำบลชะอวด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช โทรศัพท์ 075-381-377 โทรสาร 075-380-670 เว็บไซต์โรงเรียน www.chaoat.ac.th ปัจจุบันเปิดทำการสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 1,690 คน ครูและบุคลากรในสถานศึกษาทั้งหมด 117 คน สัญลักษณ์ประจำโรงเรียน รูปอักษรย่อชอ อยู่ในโล่คบเพลิง สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินขาว สีน้ำเงินหมายถึง จิตใจที่เข้มแข็ง สีขาวหมายถึง จิตใจที่สะอาด มีดอกอินทนิลเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียน คติพจน์ นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างใดเสมอด้วยปัญญาไม่มี ปรัชญาโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำประชาธิปไตย อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักเรียน รักสะอาด มารยาทงาม วิสัยทัศน์โรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช 2560 โรงเรียนชะอวด เป็นโรงเรียนที่มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ และการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล ทางด้านวิชาการ ด้านคุณธรรม และด้านทักษะชีวิตของผู้เรียน คณะผู้บริหารโรงเรียนประกอบด้วย นายประเสริฐชีใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายไพศาลปอดเทพ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นายวิโรจน์ราชมณี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน นายวิชิตเถาเมฆ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นายมโนต่างศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานงบประมาณ นายศักดิ์วุฒิสันติเวชรัศมี ครูชำนาญการปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนชะอวดมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและชุมชนมายาวนานกว่า 50 ปี ด้วยการเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนมากที่สุดในอำเภอ โรงเรียนจึงได้มีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถผลิตเยาวชนที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคม โดยโรงเรียนได้ดำเนินการในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนชะอวดได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เสริมสร้างระเบียบวินัย นิสัยรักความสะอาด และความรับผิดชอบ ความรู้สึกรักชาติ รักท้องถิ่น มีการจัดตั้งธนาคารโรงเรียนขึ้น เพื่อปลูกฝังนิสัยการประหยัดและอดออม จัดทำโครงการค่ายคุณธรรม เพื่อปลูกฝังมารยาทและการมีสัมมาคารวะ นอกจากนี้ยังมีโครงงานตลาดนัดคุณธรรม ที่ถือได้ว่าเป็นกิจกรรมเด่นของโรงเรียนชะอวด เพราะในปีพุทธศักราช 2554 โครงงานคุณธรรมของนักเรียนโรงเรียนชะอวด ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมประกวดโครงงานคุณธรรมในระดับประเทศ ณ เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรีอีกด้วย โรงเรียนจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โดยการให้นักเรียนจัดนิทรรศการ จัดส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะ ตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่จนถึงระดับประเทศ จัดทำโครงการติวเข้มเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน จัดกิจกรรมวันวิชาการของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้จากการเรียนรู้ในห้องเรียน มาสร้างผลงานและเผยแพร่สู่ชุมชน โรงเรียนได้จัดการสอนภาษาจีน เพื่อเพิ่มทักษะในการสื่อสาร และการใช้ภาษาให้แก่ผู้เรียน จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาในวันภาษาไทย วันสุนทรภู่ และวันคริสต์มาส เป็นต้น โรงเรียนจัดการแข่งขันกีฬาภายใน การออกกำลังกายในโอกาสต่างๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพของผู้เรียน เช่น กิจกรรมวัน Challenge Day กิจกรรมกีฬาในวันวิชาการของโรงเรียน เป็นต้น โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมการแสดงออกทางด้านดนตรีและศิลปะ จัดตั้งวงดนตรีไทยของโรงเรียน จัดกิจกรรมประกวดร้องเพลง การแสดงดนตรี และการแสดงทางด้านนาฏศิลป์ตลอดปีการศึกษา ด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนชะอวดส่งเสริมให้ครูและนักเรียน ร่วมกันผลิตสื่ออุปกรณ์ และจัดหาเทคโนโลยีมาประกอบการจัดการเรียนรู้ ครูจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนได้คิดวิเคราะห์ และลงมือปฏิบัติจริง โดยใช้กระบวนการกลุ่ม และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มีการใช้เทคโนโลยีในการตัดสินผล รายงานผลการเรียนอย่างแม่นยำและรวดเร็ว ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โรงเรียนมีห้องสมุด ห้องสืบค้น มีปริมาณหนังสือและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพียงพอ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนรักการอ่าน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีห้องปฏิบัติการต่างๆ ครบถ้วนเพียงพอ และใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า มีการจัดมุมส่งเสริมการเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน โรงเรียนจัดทำโครงการพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และจัดทัศนศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เป็นประจำทุกปี มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางวิชาการของผู้เรียน โดยส่งนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ ทั้งภายในและภายนอก โรงเรียนได้จัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกตามความถนัด ความสนใจ จัดกิจกรรมแนะแนวให้คำปรึกษาในการศึกษาต่อ และการประกอบอาชีพ จัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่มีปัญหาด้านเศรษฐกิจ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศและการสื่อสาร โดยเชื่อมต่อกับสัญญาณเครือข่ายที่ทันสมัย มีระบบอินเทอร์เน็ตสำหรับให้บริการสืบค้น ทั้งแบบใช้สายและแบบไร้สาย มีระบบกล้องวงจรปิด ระบบเสียงประกาศ มีเว็บไซต์ของโรงเรียน เพื่อใช้เป็นแหล่งเผยแพร่ข่าวสาร และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับเป้าหมาย นโยบาย ในการจัดการศึกษา จัดทำแผนงบประมาณอย่างเหมาะสม มีการติดตาม ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ มีการติดตามตรวจสอบโครงการ ประเมินผล สรุปผล และรายงานโครงการประจำปี โรงเรียนใช้การบริหารเชิงกลยุทธ์ และการมีส่วนร่วม โดยความร่วมมือจากบุคลากร ผู้ปกครองและชุมชนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในการบริหารงานอาคารสถานที่ โรงเรียนได้จัดภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการพัฒนานักเรียน อาคารมีความสะอาด มั่นคงแข็งแรง เหมาะสมแก่การทำกิจกรรม มีอุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกประจำอาคารในปริมาณที่เพียงพอ รอบๆบริเวณโรงเรียนสะอาดร่มรื่น ระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี มีระบบป้องกันอันตราย และมีการจัดเวรรักษาการในวันหยุดตลอด 24 ชั่วโมง ด้านความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนชะอวดได้ให้ความสำคัญด้านการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองและชุมชนต่อการจัดการศึกษา โดยการจัดประชุมรวมผู้ปกครองนักเรียน และแยกประชุมชั้นเรียน ให้ผู้ปกครองพบครูที่ปรึกษา ครูประจำวิชา เพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ตลอดจนรับทราบข้อมูลของนักเรียน ความต้องการและข้อเสนอแนะของชุมชน โรงเรียนจัดกิจกรรมให้ครูที่ปรึกษาออกเยี่ยมบ้านของนักเรียน เพื่อพบผู้ปกครอง พูดคุย รับทราบข้อมูลปัญหาความต้องการ ตลอดจนสภาพความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้จัดตั้งสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนชะอวดขึ้น เพื่อช่วยกันเสริมสร้างเกียรติคุณ ตลอดจนช่วยเหลือเกื้อกูลกิจการต่างๆของโรงเรียน นอกจากนี้ยังสร้างความสัมพันธ์ โดยผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งจัดตั้งเป็นกลุ่มโซเชียลเน็ตเวิร์กไว้ เพื่อแลกเปลี่ยนเผยแพร่ข่าวสารของโรงเรียน ให้แก่ชุมชนได้รับทราบอีกด้วย โรงเรียนได้จัดกิจกรรมสานสัมพันธ์ ระหว่างสถาบันการศึกษาใกล้เคียง เพื่อสร้างเครือข่ายทางการศึกษา แลกเปลี่ยนความรู้และความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากร โรงเรียนได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมของชุมชน โดยให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ ตามที่ชุมชนร้องขอเช่น การให้นักเรียนไปร่วมปลูกต้นไม้กับหน่วยงานต่างๆ การให้วงโยธวาทิตของโรงเรียนไปร่วมกิจกรรมกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบล หรืออำเภอใกล้เคียง การให้ชุมชนมาใช้สถานที่จัดประชุม หรือจัดกิจกรรมต่างๆ เป็นต้น ด้านบุคลากรและการบริหารงานบุคลากร โรงเรียนชะอวดมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ตรงตามตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ และมีจำนวนครบตามเกณฑ์ของกระทรวงศึกษาธิการ โดยบุคลากรที่มีวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 22 คน จบการศึกษาระดับปริญญาโทจำนวน 25 คน โรงเรียนชะอวด บริหารงานโดยอาศัยหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยให้บุคลากรทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย ยุทธศาสตร์ และกำหนดกิจกรรมโครงการของโรงเรียน ส่งเสริมให้บุคลากรในโรงเรียนได้รับการพัฒนาทักษะ ความรู้ และเทคนิคการสอนใหม่ๆอยู่เสมอ นอกจากนี้ โรงเรียนชะอวดได้จัดกิจกรรม เพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากรในโอกาสต่างๆ เช่น การมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ที่ปฏิบัติงานดีเด่นในด้านต่างๆ คัดเลือกครูเข้ารับมอบรางวัลดีเด่น ด้านจรรยาบรรณ และด้านอื่นๆในระดับอำเภอ การเลี้ยงต้อนรับและเลี้ยงส่งบุคลากรที่ย้ายสถานที่ปฏิบัติงาน การจัดงานเลี้ยงรื่นเริงในโอกาสวันเทศกาลต่างๆ การจัดงานเลี้ยงเกษียณอายุราชการ เป็นต้น ด้านความดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนชะอวดมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของชุมชน ตั้งแต่ระดับเขตพื้นที่จนถึงระดับประเทศ ด้วยความสามารถของนักเรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านกีฬา โรงเรียนชะอวดได้จัดการแข่งขันกีฬาภายในเป็นประจำทุกปี เพื่อสร้างเสริมความแข็งแรงด้านร่างกาย ฝึกทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น นักเรียนที่มีความเป็นเลิศทางด้านกีฬา จะส่งเข้าร่วมแข่งขันในรายการต่างๆ เช่น กีฬาอำเภอ กีฬานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราช กีฬาเยาวชนแห่งชาติ กรีฑาดาวรุ่งมุ่งโอลิมปิก กรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย เป็นต้น ซึ่งนักกีฬาจากโรงเรียนชะอวด ได้รับเหรียญรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง จากการแข่งขันในหลายรายการเช่น ในปีพุทธศักราช 2556 ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากรายการวิ่งกระโดดสูงเยาวชนชาย ในการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ครั้งที่ 29 มหาสารคามเกม ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากรายการวิ่งกระโดดสูงเยาวชนชาย เหรียญเงิน จากรายการขว้างจักรเยาวชนชาย ในการแข่งขันกรีฑาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยและนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ณ ศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิต นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2556 นักเรียนโรงเรียนชะอวด ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนอนุชนทีมชาติไทย เพื่อเข้าร่วมแข่งขันกรีฑาประเภทขว้างจักร รุ่นอนุชนชาย ในรายการเอเชียนยูสเกมครั้งที่ 2 ที่เมืองปักกิ่ง ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนอีกด้วย ด้านทักษะวิชาการ โรงเรียนชะอวด ได้ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง และประสบความสำเร็จในหลายสาขาวิชา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาขาวิชาศิลปะ ได้รับรางวัลเหรียญทอง จากการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ในระดับชาติหลายรายการเช่น ในปีการศึกษา 2555 ได้รับรางวัลเหรียญทอง ในรายการเขียนภาพไทยสีเอกรงค์ช่วงชั้นที่ 3 รายการประติมากรรมลอยตัว ช่วงชั้นที่ 4 รายการเขียนภาพไทยสีเอกรงค์ช่วงชั้นที่ 4 รายการสร้างสรรค์ภาพป่าติด ช่วงชั้นที่ 4 เป็นต้น ด้านกิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนชะอวด ใช้กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นกิจกรรมช่วยเสริมสร้างความมีวินัยให้แก่นักเรียน และส่งเข้าร่วมแข่งขันทักษะในมหกรรมวันวิชาการ ซึ่งได้รับรางวัลเหรียญทอง เป็นตัวแทนระดับภาคใต้ เข้าร่วมแข่งขันทักษะในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนที่เมืองทองธานี นอกจากนี้ โรงเรียนชะอวดยังจัดส่งกองลูกเสือเนตรนารี เข้าร่วมแข่งขันรายการประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ในพิธีสวนสนาม วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ซึ่งกองลูกเสือเนตรนารีโรงเรียนชะอวด ได้เป็นตัวแทนจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม ต่อหน้าพระที่นั่ง ณ สนามศุภชลาศัยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2553